เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 5 ธันวาคม เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบ16ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้ง 2 คู่กันนะครับ คู่แรกเวลา 4 ทุ่มครับฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ไป 3-1 เกมนี้ฝรั่งเศสนำก่อน 1-0 จากโอริวิเยชีรูนาที 44 ครับประตู 2-0 จากคิเลียนเอ็มบัปเป้นาที 74 และก็ประตู 3-0 จากเอ็มบัปเป้คนเดิมครับนาที 90+1 และโปแลนด์นะครับมาตีไข่แตกได้ที่ 90+9 จากจุดโทษของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จบเกมฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ไป 3-1 คู่ดึกเวลาตี 2นะครับอังกฤษถล่มเซเนกัลไป 3-0 เกมนี้อังกฤษขึ้นนำก่อน 1-0 จากจอร์แดนเฮนเดอร์สันนาที 38 และประตูที่ 2 นะครับได้จากแฮร์รี่เคนนาที 45+3 ซึ่งก็เป็นประตูแรกของเคนในฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยนะครับและประตูหนีห่างเป็น 3-0 ได้จากบูกาโยซาก้านาที 57 จบเกมอังกฤษเอาชนะเซเนกัลไป 3-0 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเจอกับฝรั่งเศสครับสำหรับโปรแกรมรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายนี้ค่ำคืนนี้อีก 2 คู่นะครับคู่แรกเวลา 4 ทุ่มญี่ปุ่นเจอกับโครเอเชียถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You และก็ True Sport 2 ส่วนคู่ดึกเวลาตี 2นะครับบราซิลเจอกับเกาหลีใต้คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 8 และก็ True Sport 2 ครับ เรามาต่อกันที่ข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบเช้าวันนี้กันบ้างนะครับกับการไปเก็บตัวซ้อมที่สเปนซึ่งทางทัพปีศาจแดงนะครับก็มีกำหนดการซ้อมที่แดนกระทิงดุประมาณ 2 สัปดาห์และก็จะมีโปรแกรมลงเล่นเกมอุ่นเครื่องอยู่ 2 เกมนะครับโดยในวันที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นการลงสนามเจอกับทีมกาดิสและวันที่ 11 นะครับจะเป็นการลงสนามเจอกับเรอัลเบติสครับสำหรับรายชื่อนักเตะที่บินไปเก็บตัวซ้อมที่สเปนกับสโมสรนะครับทางเว็บไซต์สโมสรน่ะก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับประกอบไปด้วยนายทวารมีดาบิดเดเคอาร์ทอมฮีตันนาธานบิชอปและก็มาตินดูบลาฟกาครับกองหลังประกอบไปด้วยวิกตอร์ลินเดเลิฟอารอนวานบิซากาแบรดอนวิลเลียมส์เทเดนเมนจี้เบอร์นาร์ดมาร์คคูราโดฮาร์เลเบนเนตโอจิเดเล่เมเร่และก็เฟร็ดดิกสันครับกองกลางนะครับประกอบไปด้วยดอนนี่ฟันเดอร์เบกสกอตแม็กโทมิเนชาลีซาเวตซีดานอิกบาลอิซักแฮนเซนแอรอนดานิเอลกอร์และก็คอบบี้ไมนูครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยอองโตนีมาซิยานแอนโทนีอีลังกาชอล่าชอริทิเร่อเลฮันโดกานาโชโจฮูกิลชาลีแมกนิลและก็นอร์แมนเอเมรองครับในส่วนของเจดอนซันโชปีกวัย22 ปีที่ไม่มีชื่อเดินทางไปยังสเปนกับทีมครั้งนี้นะครับโดยทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นนะครับมีการระบุว่าทางเอริค เทนฮากนะครับอยากให้เจดอนซันโชอยู่ซ้อมกับโค้ชส่วนตัวไปก่อนซึ่งการซ้อมพิเศษของซันโชครั้งนี้นะครับก็อยู่ในความดูแลของเอริค เทนฮากโดยตลอดและก็เป็นเทนฮากเองนะครับที่บอกให้ซันโชนะอยู่ซ้อมพิเศษต่อไม่ต้องเดินทางมาร่วมซ้อมกับทีมที่สเปนครับทั้งนี้ครับนอกจากเจดอนซันโชแล้วนะครับในทีมที่บินไปสเปนนะก็ยังไม่มีอักเซลตวนเซเบ้ที่หายจากอาการบาดเจ็บซึ่งคาดว่ากองหลังรายนี้นะครับน่าจะอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตจึงไม่สามารถเดินทางมาซ้อมกับทีมที่สเปนได้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Manchester Evening News โดยสื่อท้องถิ่นเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่ามาร์ตินดูบราฟกาพร้อมจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจนครบสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ 2023 ครับและมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเอ็ดดี้ฮาวเตรียมคุยกับดูบราฟกานะครับถึงเรื่องการยกเลิกสัญญาการยืมตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่านายทวารตัวยืมรายนี้มีโอกาสลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงไปแค่ 1 เกมเท่านั้นครับตั้งแต่ยืมตัวมาเรามาต่อกันที่รายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกันบ้างครับ เริ่มที่รายงานแรกนะครับโดยโรมาโนนะเผยว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเอริค เทนฮากและก็คณะกรรมการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการตัดสินใจในเรื่องการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาและก็กองหน้าครับ รายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับระบุว่าทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างประทับใจอย่างมากครับกับฟอร์มการเล่นของเดนเซล ดุมฟรีสแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานที่กำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับฮอลแลนด์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ซึ่งค่าตัวนะครับได้รับการประเมินไว้ที่ราว 25 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของชูเอาเฟลิกซ์กองหน้าของแอตเลติโกมาดริดโดยจากรายงานของสื่อสเปนก็คือคาร์ดินาเซอร์นะครับได้ออกมารายงานว่าฮอร์เกเมนเดสเอเย่นของทางเจาเฟลิกซ์นะครับได้แจ้งต่อทางทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดแล้วว่าเจาเฟลิกซ์ได้รับข้อเสนอที่จะออกจากสโมสรในเดือนมกราคมนี้เลยครับโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็เอซีมิลานนะครับที่กำลังมีการติดต่อเจรจากับนักเตะอยู่ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Star สื่อของอังกฤษ โดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าทางทัพปีศาจแดงนะครับเริ่มหมดหวังแล้วกับการปั้นดอนนี่ฟันเดอร์เบกให้กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง และพร้อมเจรจากับทางยูเวนตุสเพื่อขอแลกตัวกับเวสตันแมคเคนนี่กองกลางตัวเก่งชาวสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ครับ Daily Star ก็มีการเผยเพิ่มเติมว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับทางแมนยูไนเต็ดนะเคยพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการแลกตัวฟันเดอร์เบกกับเวสตันแมคเคนนี่มาแล้วทว่าการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น แต่ว่าน่าจะมีการรื้อแผนอีกครั้งครับในช่วงซัมเมอร์หน้า ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าทางทัพไก่ดีทองสเปอร์ก็สนใจดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่เช่นกัน ซึ่งเคสของสเปอร์นะครับอาจจะมีการติดต่อกับทางแมนยูไนเต็ดอีกทีในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของโคดี้กักโปกันบ้าง วันนี้รายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับมีการระบุว่า PSV Eindhoven พร้อมจะปล่อยโคดี้กักโปออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยครับ หากว่าได้รับข้อเสนอที่ราว 60 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 51 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ครับตัวโคดี้กักโปเองนะครับก็ยังมีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออังกฤษก็คือ The Atlantic ถึงโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ ซึ่งมีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดทีมดังจากสเปนนะครับต่างก็แสดงความสนใจอยู่ณขณะนี้ โดยกักโปนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง The Atlantic ว่า ผมอยากจะพูดตามตรงนะว่าผมไม่เคยคิดถึงเรื่องการย้ายทีมในตอนนี้เลยล่ะ ผมโฟกัสกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเท่านั้น ผมอยากทำผลงานที่ดีต่อไปและช่วยทีมต่อไป และหวังว่าผมจะได้คิดถึงเรื่องนั้นตอนที่ผมนาคว้าแชมป์โลกไปแล้ว ดังนั้นสำหรับตอนนี้ผมขอโฟกัสเรื่องของฟุตบอลโลกก่อน และผมก็มั่นใจว่านักเตะทุกคนนะก็โฟกัสกับสิ่งเดียวกันนี่แหละ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยแม็กไกวร์นะครับได้ออกโรงเชียร์ให้มาคัสแรดฟอร์ดยิงประตูในบอลโลกครั้งนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจนคว้ารางวัลรองเท้าทองคำได้สำเร็จโดยแม็กไกวร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าผมดีใจกับมาคัสแรดฟอร์ดจริงๆนะเขาเต็มไปด้วยพรสวรรค์ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะไปถึงขีดจำกัดของตัวเองได้เลยล่ะเขามีความสามารถมากพอที่จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้ผมมั่นใจแบบนั้นและผมก็คิดว่าเขาเองก็ควรไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ด้วย ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่มาคัสแรดฟอร์ดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าเราทั้งทีมมีปีที่ยากลำบากและมันก็ส่งผลถึงนักเตะทุกคนเลยล่ะปีนี้เขาเล่นด้วยความอิสระที่มากขึ้นมีรอยยิ้มบนใบหน้ามากขึ้นเราพูดถึงการกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้งและผมก็มั่นใจว่าเขาจะทำมันได้นะเราได้เห็นกันมาแล้วในปีนี้เขามีความต่อเนื่องมากขึ้นในเรื่องของการยิงประตูการแอสซิสต์และก็การมีส่วนร่วมกับเกมนั่นแหละคือเรื่องสำคัญเขาเป็นตัวอันตรายอยู่เสมอเขามักจะหาโอกาสส่องประตูได้เป็นประจำส่วนเรื่องโอกาสการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำผมคิดว่ามันคือความฝันเลยนะและผมภาวนาให้มันเกิดขึ้นจริงกับเขาด้วยเพราะมันหมายความว่าทีมชาติของเราก็ได้เข้ารอบลึกๆและมีโอกาสคว้าแชมป์สูงด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม